สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ธนาคารกลางจีนจะอัดฉีดเงิน หนึ่งจุดหก แสนล้านหยวน เข้าสู่ตลาดวันนี้ เทรดเดอร์กล่าวว่าธนาคารกลางจีนจะอัดฉีดเม็ดเงิน หนึ่งจุดหก แสนล้านหยวน เข้าสู่ตลาดเงินผ่านทางข้อตกลงซื้อคืนพันธบัตรระยะ เจ็ด วันในวันนี้ ซึ่งจะเป็นการอัดฉีดเงินมากที่สุดนับตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบห้า และจะอัดฉีดเงินสดสุทธิ สี่หมื่น ล้านหยวน เข้าสู่ตลาดในสัปดาห์นี้ หลังจากที่อัดฉีดเงิน หนึ่งจุดเก้า แสนล้านหยวนเข้าสู่ตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมา ตลาดกลับมากังวลต่อภาวะการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน ขณะที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่า และดัชนีดาวโจนส์ปิดลบ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำลงกว่า สามร้อยหกสิบห้า จุด ด้านราคาน้ำมันดิบยังอยู่ระดับต่ำ สามสิบ เหรียญต่อบาร์เรล ด้าน เอส พี ดี อาร์ เข้าซื้อทองคำเพิ่ม สองจุดสามแปด ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หกร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์หก ตัน ซึ่งเป็นการเข้าซื้อวันที่ สี่ สำหรับคืนนี้จะมีข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐได้แก่ Jobless Claim ที่คาดว่าจะมีผู้ขอรับสวัสดิการคนว่างงานลดลงเล็กน้อย ประมาณ สองพัน ราย ที่ระดับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ราย คาดว่าราคาทองคำในคืนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก เหรียญ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ เวลา สองทุ่มครึ่ง มีคำแถลงการณ์ของประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ และติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ช่วงเวลาประมาณ สิบ นาฬิกานะคะ แล้วกลับมากับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ